สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเซลตุ้ยนะครับ จะพามาดูนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นปุ่มล็อกเด็กนะครับ ซึ่งลูกค้าหลายท่านก็ถามกันเข้ามาว่า เซลครับพอดีรถผมอ่ะมันเปิดจากข้างในออกข้างนอกไม่ได้นะครับ เป็นในรุ่นของ4ประตูมันเป็นอะไร ต้องเอาไปเข้าศูนย์ไหมหรือว่าต้องเอาไปทำอะไรมันมีปัญหาไหมครับรถเพิ่งออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาไขปัญหาตรงนี้กันเลยนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็มันมีวิธีการทำแก้ไข อย่างไรนะครับทำง่ายๆด้วยตัวเองครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพาไปดูนะครับ ว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับ แล้วไอ้ปุ่มนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับก่อนจะไปดูเดี๋ยวฝากกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับผมวันนี้นะครับผมก็พาลูกค้านะครับ มาอยู่กับรถ4ประตูนะครับ เป็นปัญหายอดฮิตแล้วก็เป็นคำถามที่ลูกค้าหลายท่านถามกันมาบ่อยเลยนะครับ ว่า ตัวปุ่มล็อกเด็กตัวนี้นะครับ มันต้องทำยังไงหรือว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ วันนี้ผมใช้รถที่สาธิตก็จะเป็นในรถของ4ประตูตัวยกสูงนะครับ เป็น4ประตูตัวยกสูงนะครับ มันก็จะมีปัญหากับรถในรุ่นของ4ประตูนะครับไอ้ปุ่มล็อกเด็กตัวเนี้ยก็คือมันจะอยู่ ประตูบานหลังนะครับสองข้างเลย ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ ตรงประตูนะประตูขวา1แล้วก็ประตูซ้าย1นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะรถรุ่น4ประตูนะครับ ที่เป็นมีปุ่มล็อกเด็กด้านหลังแบบนี้ที่มันไม่สามารถเปิดจากภายใน ได้ ถ้าเราดึงตัวเปิดจากภายใน ไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ แต่ ลูกค้าสามารถเปิดจากด้านนอกเข้าไปด้านในได้นะครับ เหตุผลนี้ทำขึ้นมาเพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับ ป้องกันเวลาที่ ลูกค้าอาจจะไปกับเด็ก2คนนะครับ แล้วให้เด็กนั่งอยู่ที่เบาะหลังนะครับ ลูกค้าขับรถ แล้วจังหวะที่เราขับเด็กอาจจะ ซนนะครับ แล้วก็ไป เปิดประตู ออกไปขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่เนี่ยครับ มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทางอีซูซุก็เลยทำการ เขาเรียกว่าทำปุ่มล็อกเด็กตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเจอคือ1นะครับ มันจะเปิดถามว่าถ้าเปิดเปิดได้ จากข้างนอกเปิดเนี่ยเปิดได้ดู เนี่ยเปิดได้ปกตินะครับ แล้วก็ปิดไป แล้ว ถ้าเปิดจากภายในจะเปิดได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมเดิน ไปอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ ไปอีกข้างหนึ่ง แล้วผมจะขึ้นไปเนาะ สมมติว่าผมขึ้นไปแล้ว ปึ๊บ แล้วผมรถจอดแล้วนะครับ แล้วผมจะลง เนี่ยเปิดไม่ออก เห็นไหมครับ รู้สึกว่ามันเปิดไม่ออก ดันก็ไม่ออกเห็นไหมดัน เปิดแล้วก็ดันก็ไม่ออกเนี่ยครับ ระบบยังไม่ได้ล็อกนะ เห็นไหม ระบบไม่ได้ล็อกกดล็อกก็ได้ ดึงก็ไม่ออก ไม่ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกประตูตัวเนี้ยนะครับ จะเปิดไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเราไปโดนปุ่มส่วนของตัว ล็อกเด็กที่อยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือที่ปัญหาที่ลูกค้าเจอประจำนะครับ อาจจะเจอเนื่องจากตอนออกจากศูนย์เนี่ยผมเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ระบบเนี้ย นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะตั้งมันต้องไปกดปุ่มนะครับ แต่บางทีลูกค้าอาจจะไปตั้งหรือว่าไปโดนปุ่มโดยที่ไม่ตั้งใจหนึ่งอาจจะมีไปเช็ดรถ หรือว่าตอนที่ไปจ้างเขาเช็ดรถเขาอาจจะ เอามือไปถูแล้วไปโดนปุ่ม มันทำให้ล็อกจากภายในนะครับ ล็อกจากภายใน แล้วก็ไม่สามารถเด็กข้างในอ่ะไม่สามารถเปิดออกมาได้ หรือว่าผู้ใหญ่ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะล็อกเด็ก ไม่ว่าล็อกเด็กก็จะเปิดไม่ได้แต่เด็กผู้ใหญ่จะเปิดได้ไม่ใช่ครับ มันเป็นปุ่มเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน ไปกันเลย นี่อ่ะผมให้ดูข้างนี้ก็ได้อีกข้างหนึ่งมันจะได้ง่ายๆ เมื่อกี้ผมให้ดูข้างประตูหลังคนขับ เนี่ยครับ อันนี้ผมอยู่ตรงประตูหลังคนขับ เมื่อกี้ด้านซ้ายนะครับ หลังที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ ประตูนะครับ ประตูพอเราเปิดมาปุ๊บ มันก็จะมีข้างของประตูด้านข้าง ไม่ใช่เนี่ยครับ ด้านหลังตรงเนี้ยนะครับ สังเกตไหมมันจะมีด้านข้างตรงเนี้ย ไม่ใช่ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ มันนี้จะเป็นเดือยล็อกนะครับ แล้วเราก็เปิดออกมาปุ๊บ แล้วให้เรามองดูนะครับ มันจะอยู่ภายใน นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ใช้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดือยล็อกที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วต่ำลงมานะครับทำไมเห็นไหมเนี่ยลูกค้าสังเกตเห็น มันจะมีอักษรภาษาอังกฤษ เนี่ยครับ มันจะเขียนว่าปุ่มล็อกเด็กนะครับ เห็นไหมเห็นไหม โฟกัสไหมนี่แหละ แล้วก็มีลูกศรลงนะครับ ด้านบนเห็นไหมมันจะมีปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่มกดเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ถ้า ลูกตัวเนี้ยตัวล็อกเนี่ยขึ้นด้านบน เดี๋ยวผมลองปิด อันนี้คือเปิดได้ปกติ ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะใช้งานปกตินะครับ ลูกค้าดันขึ้นบนสุดเลยนะครับ แต่ในเป็นบางกรณีบางทีเราไปเช็ดรถหรือล้างรถมือไปโดน ลงมาปุ๊บ แล้วทีนี้ เดี๋ยวพอมันโดนปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองปิดนะผมขึ้นรถก่อน ขออนุญาตขึ้นรถก่อน ปิดปั๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยเปิดไม่ได้ไม่ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อก เปิดไม่ได้เลยจากข้างในนะครับ เห็นไหม ไม่สามารถเปิดได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นระบบความปลอดภัยที่ป้องกันเวลาที่เด็กนั่งอยู่ข้างหลัง คนเดียวหรือว่าเล่น บางทีเด็กอาจจะเปิดออก สมมติว่า เนี่ยล็อก สมมติว่าเปิดออกปุ๊บ ผมกดปุ่มแล้ว ขึ้น สมมติว่าปุ๊บ เด็กนั่งไปนั่งไปนั่งไปนะครับระบบปลดล็อกปุ๊บ ดึงไม่ออกแต่ถ้าสมมติว่าเด็ก ไปกดแล้วดึงออกเนี่ยถ้ารถวิ่งอ่ะ ร่วงเลยนะครับร่วงเลยตัวนี้นะครับ มิฉะนั้นนะครับเราถึงทำปุ่มล็อกเด็กมาทั้งสองข้างเลยนะครับ เราจะมีเฉพาะในรุ่นของ4ประตูนะครับ เอานะครับก็ถ้ามันอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะครับ ก็คือระบบล็อก ท่านในจะทำงานก็คือไม่สามารถเปิดจากข้างในออกข้างนอกได้นะครับคนที่นั่งข้างในไม่สามารถเปิดออกได้คนที่นั่งข้างในไม่สามารถเปิดออกได้ถ้าอยู่ข้างล่าง เนี่ยมันก็เขียนว่าล็อกเด็กแล้วก็ทำลูกศรลงชี้ลงด้านล่างก็คือปุ่มจะล็อก แต่ถ้าเราเปิดขึ้นด้านบน มันก็ปกติ สามารถเปิดทั้งนอกข้างในได้เลยนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สงสัยก็ ทักคอมเมนต์ผมมาได้เลยหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์094นะครับ536 3330นะครับแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับหรือว่าสงสัย ตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามรถรุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับในเพจของเซลล์ตุ้ย 100% นะครับคิงยนต์สาขาพิมายนะครับแล้วก็ เบอร์โทร 0945363330 นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับกลางวันนี้แบบโอ้โหร้อนมากตับแตก นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะไปเหมือนผมซ้อมอยู่อินเดียอะไร <laughs> ดินแดนที่แบบมีแต่ความร้อนนะครับเหมือนผมซ้อมตกกระทะทองแดงไงไม่รู้นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดชมรับชมคลิปของเซลตุ้ยนะครับขอบคุณครับ